สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ ข้อยสิมาแชร์ประสบการณ์ในช่วงที่ข้อยติดโควิด-19ค่ะ ข้อยติดโควิด-19ในเดือนพฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมานะคะ สาเหตุที่ข้อยติดโควิดนะคะ ข้อยติดจากแฟนนะคะ เพราะว่าแฟนข้อยได้ไปรับตรวจสุขภาพกับหมอประจำที่โรงพยาบาลนะคะ ในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2563 นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มื้อต่อมาวันที่ 20 นะคะ ข้อยกับแฟนก็มีอาการเดียวกันนะคะ ก็คือคันจมูก คันจมูกแล้วก็จามนะคะ จามแล้วก็มีน้ำมูกไหลนะคะ แล้วก็มื้อวันที่ 21 นะคะ ก็เริ่มมีไข้นะคะ เริ่มมีไข้อ่อนๆนะคะ เพียงแต่รู้ว่าเป็นไข้ แต่บ่ได้คิดว่าเป็นติดเชื้อไวรัสโควิดนะคะ คิดว่าเป็นหวัดธรรมดา เพราะว่าในช่วงนั้นน่ะจะมีพายุฝนนะคะ ในประเทศสวีเดน ฝนจะตก แล้วก็อากาศจะหนาวนะคะ ก็เลยคิดว่าตัวเองนะเป็นหวัดนะคะ บ่ได้คิดถึงว่าตัวเองเป็นโควิด-19นะคะ ค่ะ แล้วต่อมานะคะ ก็มีอาการเพิ่มขึ้นนะคะ ก็รู้สึกว่าจะปวดบ่าไหล่ ปวดหลังมากนะคะ จนคุยกันกับแฟนว่าเราคงจะนอนที่นอนน่ะมันนุ่มเกินไปนะคะ ต้องเปลี่ยนที่นอนนะคะ เอาด้านที่มันแข็งนะคะ ขึ้นมานอน เพราะว่าคิดว่าสาเหตุที่ปวดหลังนะมาจากที่นอนนะคะ ค่ะ พอมาวันที่ 23 อาการของแฟนก็เริ่มไอหลายนะคะ ไอแห้งๆ ไอตลอดเวลาเลยนะคะ แต่ว่าข้อยน่ะบ่มีอาการไอนะคะ ค่ะ วันที่ 24 นะคะ จะมีอาการเริ่มปวดหัวนะคะ ปวดหัวหลายนะคะ ตอนเช้านะคะ บ่สามารถที่จะนอนได้เลยนะคะ ตอนกลางคืนก็ทั้งคืนนะคะ นอนบ่ได้เพราะว่าปวดหัวอย่างแรงเลยนะคะ ต้องกินยาพารา แล้วทีนี้ก็เลยมาปรึกษากันกับแฟนว่าอาการแบบนี้น่ะคืออาการของโควิดนะคะ แต่ว่าแฟนก็ยังคิดว่าเป็นไข้หวัดธรรมดานะคะ แต่ว่าข้อยน่ะคิดว่าข้อยติดโควิดแล้วนะคะ แล้วในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2563 ก็ได้รับโทรศัพท์จากคุณหมอที่แฟนไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลนะคะ คุณหมอก็ถามแฟนว่าในระหว่างที่ไปพบหมอมานี่ มีอาการผิดปกติบ่ มีอาการเป็นไข้ มีอาการเป็นหวัดหรือเปล่า แล้วไปไหนมาบ้าง หมอก็จะถามนะคะ แล้วแฟนก็เลยเล่าให้หมอฟัง แล้วแฟนก็เลยถามหมอกลับว่า เป็นหยังคือได้โทรมาถาม หมอก็เลยบอกว่าหมอติดโควิด-19 นะคะ ค่ะ นั่นก็หมายความว่าแฟนข้อยนะคะ ติดโควิด-19 จากคุณหมอนะคะ หมอเขาก็จะไล่ไทม์ไลน์ว่ามีคนไข้คนใดแน่ในระหว่างที่หมอป่วยอยู่นี่ ไปพบหมอนะคะ แล้วหมอก็ถามว่า แล้วภรรยาคุณที่อยู่บ้านที่อยู่ด้วยมีอาการหยังบ่ แล้วก็แฟนก็เว้าอาการของข้อยให้หมอฟังนะคะ หมอก็บอกว่าให้หยุดอยู่บ้าน กักตัวอยู่บ้าน บ่ให้ไปทำงานนะคะ แล้วจากมื้อนั้นข้อยก็อยู่บ้าน แล้วแฟนก็ไปตรวจโควิดนะคะ ค่ะ ในวันที่ 26 แฟนก็ได้รับการตรวจโควิดนะคะ ผลออกมาก็เป็น positive นะคะ แล้วหลังจากนั้นหมอก็นัดคิวให้ข้อยไปตรวจนะคะ และผลของข้อยก็เป็น positive คือกันนะคะ นั่นก็หมายความว่าข้อยกับแฟนน่ะ ติดโควิด-19 จากคุณหมอ 100% นะคะ วันที่ 27 28 อาการของข้อยก็ยังมีไข้นะคะ มีไข้แล้วก็ปวดหัว มีน้ำมูก ปวดหลังอยู่นะคะ แล้วอาการเพิ่มขึ้นมาก็คือข้อยบ่ได้กลิ่นหยังเลยนะคะ บ่ได้กลิ่น แล้วก็กินอิหยังก็บ่มีรสชาตินะคะ ข้อยก็เลยเอาน้ำหอมนะคะมาดม เอาน้ำหอมชาแนล Number 5 นะคะ ที่ว่ากลิ่นแรงๆ นะคะ มาดมก็บ่มีกลิ่นหยังเลย แล้วข้อยก็บีบมะนาวใส่แก้วนะคะ ครึ่งแก้วมาดื่มนะคะ มะนาวเปรี้ยวๆ นะคะ ข้อยบ่มีความรู้สึกว่ามะนาวน่ะจะเปรี้ยวเลยนะคะ ค่ะ อาการปวดหัวก็เพิ่มขึ้นซุมื้อซุมื้อนะคะ ปวดหัวจนหน้าบวมนะคะ เพราะว่าข้อยก็มีภูมิแพ้เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ ก็เฮ็ดให้ข้อยหน้าบวม ตาตูบตาโปนะคะ ข้อยก็ต้มน้ำร้อนนะคะ ต้มน้ำอุ่น กินน้ำร้อนตลอดนะคะ ต้มน้ำขิงนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำมะนาวทุกมื้อ จะบ่กินน้ำเย็นเลยนะคะ ตั้งแต่รู้ว่าเป็นโควิด-19 ก็จะดื่มต้มน้ำร้อนนะคะ จะดื่มน้ำที่ออกไปทางร้อนเลยนะคะ กินแทนน้ำเย็นนะคะ ค่ะ แล้วข้อยก็พยายามที่จะออกกำลังกายให้ตัวเองน่ะสดชื่นนะคะ ซักผ้า ซักเปลี่ยนปลอกหมอนทุกมื้อนะคะ แล้วก็ซักเสื้อผ้า สระผม อาบน้ำ เพราะว่าคิดว่าไวรัสน่ะมันน่ะก็จะเกาะอยู่นำเส้นผม นำเสื้อผ้า นำปลอกหมอน นำผ้าห่มนะคะ ข้อยก็จะเปลี่ยนผ้าห่มปลอกหมอน เปลี่ยนผ้าปูที่นอนทุกมื้อ ทำความสะอาดห้องน้ำห้องนอนทุกๆ ที่นะคะ ในบ้านนะคะ เพราะว่าคิดว่าเชื้อไวรัสนี่มันก็จะอยู่ทุกๆ ที่นะคะ ค่ะ หมอก็โทรมาเช็คอาการทุกมื้อนะคะ เพราะว่าเพิ่นเป็นต้นเหตุที่เอาเชื้อไวรัสโควิด-19 มาแพร่ให้ข้อยกับแฟนนะคะ เพิ่นก็โทรมาเช็คอาการนะคะ แล้วก็แฟนก็ถามว่า อาการหนักแค่ไหนถึงจะไปรักษาที่โรงพยาบาลได้ หมอก็บอกว่าตอนนี้บ่มีเตียงให้รักษา จะต้องกักตัวรักษาตัวเองที่บ้านนะคะ ข้อยก็หดหู่ใจนะคะ เพราะว่ามันก็เริ่ม อาการจะเริ่มเป็นหนักนะคะ เพราะว่าจะเมื่อยนะคะ แขนหรือร่างกายเหมือนจะบ่มีกำลังนะคะ จะเหมือนจะเป็นลอยนะคะ ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าก็มีแต่ปวดหัวอย่างเดียวนะคะ หน้าก็บวมนะคะ แล้วแฟนก็ยิ่งเป็นหนัก เพราะว่าแฟนแกมีโรคประจำตัวนะคะ แล้วก็เป็นความดันนะคะ ข้อยก็เลยส่งข้อความไปบอกญาติพี่น้องอยู่เมืองไทยนะคะ ไปบอกลูก พี่ชายก็เลยบอกว่าบ่ต้องตกใจ รักษาตามอาการ อย่าตระหนกจนเกินไป ให้เฮ็ดจิตใจให้สดชื่นแจ่มใส บ่ต้องคิดมาก ให้ออกกำลังกาย แล้วก็ทำตัวสบายๆ ให้เฮ็ดกิจกรรมที่เฮาเฮ็ดทุกมื้ออยู่บ้าน เฮ็ดอิหยังแบบว่าบ่ให้เครียดเรื่องโควิด-19 นะคะ ช่วงที่แย่ที่สุดก็คือวันที่ 30 วันที่ 1 วันที่ 2 แล้วก็วันที่ 3 นะคะ 4 มื้อนะคะ ในช่วงนั้นจะมีอาการปวดหัวอย่างรุนแรง แล้วก็หายใจลำบากนะคะ แล้วก็ไข้ขึ้นสูงนะคะ ปวดกระดูกกระเดี้ยวมากนะคะ อ่อนเพลีย บ่มีแรงเลยนะคะ จนคิดว่าตายแล้ว นี่ฉันจะมาเสียชีวิตย้อนโรคโควิดอยู่สวีเดนติ จนคิดแบบนี้นะคะ แล้ววันนี้ก็เฮ็ดให้คิดถึงหน้าแม่ หน้าญาติพี่น้องลูกหลานนะคะ บ่ได้ ฉันจะต้องลุกสู้ ฉันจะต้องสู้กับโรคนี้ให้ได้นะคะ เพื่อนๆ ที่ทำงานก็ส่งข้อความมาสอบถามนะคะ เขาก็บอกว่าให้สู้ๆ นะคะ ถ้าเฮาจิตใจเข้มแข็ง เฮาก็สามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะคะ ข้อยก็พยายามสวดมนต์ภาวนา นั่งสมาธินะคะ เพื่อที่สิเฮ็ดให้จิตใจสบายนะคะ หลังจากนั้น 3-4 มื้อมา ข้อยก็กินข้าวได้นะคะ ก็เริ่มมีรสชาติของ รู้รสเค็มนะคะ รู้รสของน้ำปลา รู้รสเค็มมาก็ต้มข้าวใส่น้ำปลานะคะ กินต้มข้าวใส่เกลือนะคะ แล้วแฟนก็กินต้มข้าวใส่เกลือนำนะคะ พอได้มีกำลังนะคะ เพราะว่าเฮากินยาพาราทุกๆ 4 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเฮาบ่กินข้าวก็ย้านเป็นโรคกระเพาะนะคะ ก็หลังจากที่กินข้าวได้แล้วก็เริ่มมาดีขึ้นเรื่อยๆ นะคะ ค่ะ แล้วในวันที่ 10 ธันวาคม 2563 นะคะ อาการของข้อยก็กลับคืนมาเป็นปกตินะคะ ได้กลิ่นได้รสชาติเหมือนเดิมนะคะ ข้อยก็เลยโทรไปปรึกษาหมอนะคะ ว่าข้อยเป็นปกติแล้ว ข้อยสิสามารถไปทำงานได้มื้อใด หมอก็เลยบอกว่าข้อยสามารถไปทำงานได้ เพราะว่าข้อยน่ะ การแพร่จะกระจายเชื้อไปหาคนอื่นน่ะ โอเวอร์แล้วนะคะ แล้วข้อยก็เลยได้ไปเริ่มงานวันที่ 15 ธันวาคม 2563 นะคะ รวมทั้งหมดที่ข้อยกักตัวรักษาอยู่บ้านนะคะ เริ่มตั้งแต่มื้อที่ข้อยติดเชื้อจากวันที่ 19 พฤศจิกายน 2563 ถึงวันที่ข้อยไปทำงานวันที่ 15 ธันวาคม 2563 นะคะ เป็นเวลาทั้งหมด 27 มื้อนะคะ ก็รักษาตัวเองอยู่บ้าน ก็กินแต่ยาพาราอย่างเดียวนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ นะคะ จากประสบการณ์ที่ข้อยติดโควิดนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกๆ คนนะคะ บ่มากก็น้อยนะคะ ค่ะ สำหรับข้อยก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆ คนนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ